พาลูกชายมาหาครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
กอดแรกที่รอคอยมาทั้งชีวิต วันนี้พี่ตุ้ยได้กลับสู่อ้อมอกแม่แล้วนะครับ
ฉันมาดันด้น
จำไม่ได้นะ
จำได้ลูก แม่สวัสดีจ้ะ
ไม่ได้เจอกี่ปี
โอ้ เอาหลานไปแม่สิ หาย่ามาลูกมา ดู
วันแม่ไม่มีแม่เลย
ฮะ
ไม่มีแม่เลยวันแม่
เออเออเออ
มีแต่ย่า
นี่ไงแม่นั่งอยู่นี่ไง ย่า เจอกันแล้วลูกไม่ต้องเสียใจ
ไม่กอดนะวันนี้
แม่สบายดีไหม
ก็สบายดีอยู่
เออ
สบายดีนะครับ
สบายดีลูกโอ้ยดู
ไม่กล้าบอกย่าว่าคิดถึง
ไม่กล้าบอกย่าก็บอกไปสิย่าย่าไม่ว่าอะไรหรอก ไม่กล้าบอกย่า ย่าไม่ว่าอะไรหนูหรอก อืม เป็นไงพ่อเรา
แม่อยู่นี่นานยัง
สามสิบปีแล้วจ้ะ อยู่นี่ อยู่นี่ก็มีลูกสองคนเหมือนกัน
นึกหน้าไม่ออกว่าเป็นหน้าแม่เป็นแบบไหน
อย่างเงี้ย อืม
ไปทำอะไรมาแม่
หน้าไม่เหมือน
แม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่มีแรง
อยู่บ้าน
บ้านคอยลูก
ไม่เหมือนคนเก่าเลยเนาะเป็นคนละคนเลย
ครับ
ฮะ
หน้าเป็นคนละคนเลย
จ้ะ
หุ่นก็คนละคนละ ตอนนั้นมันหน้ามันยาว
จ้ะ
ผอม
ได้เห็นตัวจริงแล้วนะ <laughs> ได้มาหาแล้ว
จำได้ไหม
ได้
จำได้ด้วย
เราจากกันไป
แม่เอาไปตั้งแต่แบบเบาะนู่นนั่งสำล้อแล้วหนูก็วิ่งตามสำล้อ
ตะกี้แม่บอกว่าอะไรนะ ต่ออายุอะไรนะ
ต่ออายุให้แม่
ยังไงอะ
ก็มาหาแม่ไง
อ๋อ
แม่อายุยืน
กี่ปีแล้ว
<chuckles>
<laughs> หกสิบหกปีแล้วลูก
หกสิบหกปีแล้ว ยังไม่แก่เลย
ยังไม่แก่เลย
ใช่
แม่ไม่ได้ทำอะไร
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า